ป้าคะอย่าดันหนู
มันไม่ได้อะ
ให้หนูได้มีที่ยืน ให้เราได้มีที่ยืนได้ไหม
ก็มัน
ทำไมตาพี่ไอต้องกระตุก
โอ้ย
ขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเอากระบอกฟาดหัวใครนะคะ
ก็อย่าฟาดหัวเราสิ
มาขวางเองอ่ะ
ก็อยู่ข้างหลังเราทำไมเรา โอ๊ยเก็บไม่หมด
เออพูดไปเยอะๆเลยเดี๋ยวจะเอาเพลงใส่คลิปก็ได้วะ
ฮัลโหล สวัสดี
กูบาแล้ว
วิดีโอ
สวัสดีวิดีโอ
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 สวัสดีวิดีโอ สวัสดีวิดีโอ
นี่นะวิดีโอจริง
วันนี้เป็นไงบ้างสวัสดีวิดีโอ
เชิญ
สวัสดีวิดีโอ
ใช่สิมาเบียดเราแล้วเราก็ถ่ายไม่ได้
วิดีโอ top form ฮะ โอ๊ตน้องดีขึ้นเยอะ
อุ้ย
เมืองหลวง เอามาขอโทษขอโทษ ไม่เศร้าไม่เศร้า
ให้เราย่อกว่านี้ไหม
เก็บไม่หมด
วิวแล้วแบบ
เก็บ
ทีละคนจะเอากล้องเราไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
พี่ปอ
จ๋า
ถ่ายแบบเสยได้ไหม
นี่เหรอ เออ เสยคนหล่อก็ไม่รอดนะ
พี่เอ็มขยับตรงเลยนะ มันโฟกัสที่กล้องพี่เอ็มอ่ะ
ใช่
จริงเหรอ
จริง อุ้ยเราจะมีคลิป สวัสดีวิดีโอคลิปที่สอง
สวัสดีวิดีโอ
อันนี้
มินอีกรอบ มินอีกรอบไปคุยกับพี่นีดีกว่า
เออเมื่อยอ่ะ
ถ่ายรูปไม่เอ็มไม่ทัน
นี่ถ่ายวิดีโอ
ไม่ภาษาเกาหลี
บางทีอยากได้เซลฟี่อ่ะแต่ว่า มันอยู่ในนี้ช่วยหยิบมือถือให้หน่อย
ยังไม่ได้สัมภาษณ์กับลูกเลย เสียวมากอ่ะ ดึง
ไม่มองเหมือนว่า มาแรง
ดึง